สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้มาบรรเลงนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาเรียนระนาดกัน คือว่ามีคอมเมนต์เนี่ย บอกว่า ผมมีระนาดอยู่ที่บ้าน ผมไม่มีครูสอน ผมเรียนจาก YouTube ได้ไหม ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะยากนิดนึง ยากตรงไหน ตรงที่เราไม่มีคนคอยชี้แนะ คนคอยบอกข้อบกพร่องเวลาที่เราฝึก เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะแก้ไขยังไง ปรับปรุงตรงไหนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะเริ่มจากพื้นฐานแล้วก็จะเอาข้อบกพร่องที่ มือใหม่มักจะเจอเนี่ย มาบอกกัน นะครับ เราเริ่มจากจับไม้ก่อนเลยครับ ไม้ระนาดเนี่ยจับเนี่ย จับขึ้นมาคือไม้อยู่ในแบบนี้นะครับ ให้ไม้อยู่ในร่องมือ แล้วก็นิ้วชี้จกไม้ลงไป สามนิ้วเนี่ยประคอง นิ้วหัวแม่มือประคอง เราก็จะได้สองข้างเนี่ยจับสองข้างให้เท่ากัน จับไม้สองข้างให้ความยาวเท่ากันนะครับ ข้างล่างแบบนี้ ด้านข้าง เวลาตีก็จะให้แขนเนี่ย ตรง ไม้เนี่ยชี้ตรง นะครับ เราจะไม่บิดแบบนี้ คือเวลามือใหม่ตีไปเนี่ยก็มักจะบิดไม้ออกบางทีก็จะจับคือเราเอาสามนิ้วเนี่ย เหนี่ยวไม้ คือไปล้างไม้จนไม้มันหลุดหลุดออกจาก ง่ามมือ พอตีตีไปมือจะเป็นลักษณะเนี้ย อันนี้คือมือใหม่จะเป็นเยอะครับ ก็คอยระวัง จุดนี้นะครับ เมื่อได้แล้วเนี่ย การตีเราจะคว่ำมือนะครับ คว่ำมือ ทีเนี้ย มือใหม่เนี่ย เบื้องต้นเราจะตีคู่แปด คู่แปดคืออะไร เรานับลูกใดก็ได้ อ่า เป็นลูกนี้ก็ได้ ลูกหน้านะครับ เป็นลูกที่หนึ่ง หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอได้แปดแล้วเนี่ยแหละครับ คือคู่แปด เราก็จะคว่ำมือ แล้วก็ตีลงไป ดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ ทีนี้ข้อบกพร่องที่มือใหม่มักจะเจอคือ ตีมือสองข้างลงไม่พร้อมกัน แล้วเสียงมันจะเป็นยังไง ลองมาฟังดู เห็นไหมครับ แล้วเราจะแก้ไขยังไง คือที่พบบ่อยเนี่ย เรามักจะยกข้าง มือข้างที่ถนัดเนี่ยสูงกว่า อย่างเช่นผม ผมถนัดมือขวา ผมก็จะยกมือขวาสูงกว่า แล้วข้างที่เตี้ยกว่าเนี่ย มันก็จะลงก่อน ทำให้เสียงก็จะเป็นแบบนี้ครับ การแก้ไขคือเราต้องยกสองข้างให้สูงเท่ากัน แต่เพื่อความชัวร์นะครับ ผมอยากให้เราเอาโทรศัพท์มือถือเราเนี่ยถ่ายคลิปตัวเองตี ตั้งกล้องไว้ข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ่ายมาเนี่ย เราก็จะเห็นมือสองข้างนะครับ และเราก็จะเช็คเสียงจากกล้องได้ด้วยว่า เสียงที่ตีออกมาเนี่ยเหมือนกับในคลิปนี้หรือเปล่า ถ้ามือลงพร้อมกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นั่นแหละครับ เบื้องต้นสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ใช้เวลาการฝึกเนี่ยเป็นเดือนๆเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องตีซ้ำๆเนี่ยจนกว่ากล้ามเนื้อจะจำ เมื่อกล้ามเนื้อจำแล้วมันถึงจะเป็นธรรมชาติ เวลาเราตีคู่แปดมันจะลงพร้อมกันเป็นธรรมชาติ เช่นเดียวกับการเดินหรือการขี่จักรยานที่เราทำซ้ำจนมันเป็นธรรมชาติ ครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องนะครับ หรือว่ากดติดตามอีกนิดนึง กดกระดิ่งแจ้งเตือนอีกนิดนึง จะได้เห็นเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขกับการเรียนระนาดนะครับ